ไปก่อน โอเคก็สวัสดีผู้ชมนะครับผมผมครับโอมทีพีซ่าพีนะครับผม ตอนนี้ผมกำลัง stream อยู่ โอ้ย ลืมไป พี พี ไม่ติด ตอนนี้ผมกำลัง stream อยู่ด้วยใน Nimo แล้วผมจะมาทำคลิปบอกว่าเราควรจะฟาร์มตรงไหนนะ คืออัปเดตใหม่คืออัปเดตสิบสี่ปุ๊บ อ่า เลเวลจะตันที่พัน พันเท่าไหร่ไม่รู้อยู่อยู่เกาะเหมือนเกาะไคโดอ่ะเออเกาะนั้นแหละ ซึ่งอย่าไปฟาร์มเกาะนั้น ฟาร์มอยู่เกาะ เกาะน้ำแข็งปราสาทน้ำแข็งอะฟาร์มตัวที่มันเป็นโลเกียตอนที่ตรงตรงที่มันไม่ใช่โลเกียเอ้ยตอนนี้มันไม่มีฮาคิ ตรงนั้นแหละเป็นตรงที่จะทำให้เราฟาร์มเร็ว ฟาร์มเร็วฟาร์มเวลได้ สะดวกแต่จะช้าหน่อยแต่ว่าใครขี้เกียจ เออฟาร์มตรงนั้นแหละดีสุดละอย่าไปฟาร์มที่อื่น ลงดันล่ะคลิปนี้ผมก็จะพูดแค่นี้แหละเดี๋ยวที่เหลือผมจะ ลงดันโซโล่ใช้คอนแสงโซโล่ดูว่าจะรอดหรือเปล่า อ่ะ มาละ ดันไฟแสงอีพิก คือ รอลง skill ร้อยมันมาตรงเนี้ย ผมจะรอให้มันมารวมกันแล้วค่อยยิงลงพื้น มันจะได้แรง Go use Grammarly โอ้โหสปอนไม่ Grammarly เป็น ไม่ใช่โปรแกรมเป็น เว็บที่ผมใช้ในการตรวจสอบ grammar ผมว่ามันถูกหรือผิดเพื่อใช้ในการส่งอาจารย์ไอ้ส่ง teacher แล้วมันจะถูกทุกคำ มันดีมาก พอถูกทุกคำคะแนนผมจะได้เยอะ ชึบชึบแล้วก็เตะ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บ เจ็บ เจ็บ โอเครออีกรอบหนึ่ง Factory เหรอ Factory ใช่ไหม Factory ก็ไม่ต้องลงดึงลงดันละทุกคน เดี๋ยวผมไป ไป Factory เลยมันดีกว่า เออใส่หมวกโอเคเสร็จแล้วก็บินไป เออบอกบอกให้พวกนี้แม่งอะไรหน่อยไอ้คนพวกนี้แม่งไม่เคยจะอะไรอ่ะเพราะแม่งตีแม่งก็ตีโดนกันโดนกันชิบหายไปวอดอีก ปึ๊บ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  แสงบินไปน่าจะเร็วกว่าว่ายน้ำไปนะ ผมเป็นมนุษย์เงือก วี สอง วี สาม ขี้เกียจทำทำยาก เออ เล่นด้วยเหรอ เออ แอดผมอะไรนะ เตเต้สี่เก้าสี่แปด สะกดอย่างนี้ เดี๋ยวผมสะกดให้ดู อ่ะ แอดมา ดู ดูที่จอ แอดมา แอดมาแล้ว แอดมาแล้วบอกชื่อด้วย พี่จะได้รับชื่อถูก เฮ้ยลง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 เอ้ย ชิปหาย เอาจริงดิ ดูซิว่าผลอะไร อะไรวะ เฮ้ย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  ขอขอขอ เออ no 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 โคตรโกหก เออว่ะ อยู่ในดิสแคนนี่ว่ะ เฉย เฉย เจอคนอยู่ในดิสเฉย ตรงที่ตรงนี้ผลอะไรผลแสงขายใช่ปะใช่ สุ่มผลจนไม่เหลือตังค์จะใช้แล้ว มังกร วี สอง สุดยอด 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 ยืน เอ่อ พิมพ์ลงดิสหน่อย พิมพ์ว่า ตรงนั้นมีน้องแอดที่มาคนหนึ่ง เดี๋ยวรับกัน รับ รับ โอ้ย Discord เปิด Discord แบบพี่เล่นอีกแป๊บเดียวพี่เกียจ คือประเด็นคือคือไลฟ์มาทั้งวันแล้วไง พอไลฟ์มาทั้งวันแล้วก็เหนื่อย เอ่อ ไปที่ อ่า พอไลฟ์มาทั้งวันก็เหนื่อยและเหนื่อยมากด้วยไม่ใช่ธรรมดา แบบเดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ดาบเป็นงูคุกเหมือนเดิมแหละ มีอยู่สองดาบอะซังไดแล้วก็ แล้วก็ไอ้นี่ วาโด เอาเซนต้าเก็บไป เออ เอาสมอนแก๊สออกมาคุ้มกว่าแว่นตาโดฟา เอาซังไดเก็บ เอาเรนโงคุออกมา ไม่ไม่ เอาเรนโงคุเก็บ เอา ดาบแชงออกมา เสร็จแล้วก็ อ่าแม่ง สุดยอด โดนเรียกแล้ว บอกแล้ว เล่นได้แค่แป๊บเดียว ต่อยมา เร็วๆ อ่ะ ใส่ไป ดูซิไม่ได้เคยใช้นี่มา เบา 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 ใช้คอมโบย้อนกลับ อะไรของมั่ง ตีกูหาพอมึงเหรอ หลบหลบได้ไหมหลบไม่ได้วู้ยโอ้โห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 โคตรโหดเลย น่าคิดสังเกตแบบอึบ แสง ใช้แสงตีไม่ได้ต้องใช้ไอ skill มันคล้ายๆโยรุอ่ะที่ชอบอยู่ แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องลง wind bullet ไม่โดน อึบ อึบไม่โดน เราต้องไปใกล้ๆเขาแล้วก็ลงซี เสร็จ ตาย ตายไหม ไหมตาย บินไปตามเขา แล้วก็เดี๋ยวลง วินบูเลต โอ้ยพวกเอ๊ะอันนี้มันเริ่ม พี วี พี ก่อนแต่แม่งก็ไม่ยอมมา พี วี พี มันออกเซิร์ฟไปแล้วเหรอ มันออกเซิร์ฟไปแล้ว อะไรแบบ อยู่ในดิสได้ค่าโพแบบงง อยู่ดีๆก็ได้ค่าโพแบบงงๆ บอสเกิดทุกคน ตีบอสละเดี๋ยวจะลง stream ละ ขี้เกียจแล้วพรุ่งนี้จะมาไลฟ์ จี พี โอ ไม่ครับ จี พี โอ Blox Fruits แล้วก็ จี พี โอ แล้วก็ อันนี้แหละผมจะ live stream ไปเรื่อยเปื่อย บางทีก็มีคนเข้ามาเล่นด้วยบางทีก็ไม่มีก็ อ๋อเจ็บนะ อ๋อ ตบครับ มันอยู่ไหนมันต้องการโล่ ไอ้ชิบหายไอ้นี่อีกแล้วเหรอ มันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นไม่มีนี่ฮะคิ เออ อึบ มันเปิด พี พี ป่ะมันเปิดโอเค อึบ โทราก็ เปิดป่ะ นี่แหละอึ๊บ โอ้เมื่อกี้โดนน่ะเลือดทั้งหมดไปแล้ว โอ้ยแหลกแหลกแหลก อึ๊บไม่โดน อึ๊บ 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 ต้องลง skill นี้ให้โดนเว้ยเพราะ skill นี้มันแรง เปิดนะที่สังเกตแบบมองไม่เห็นว่ามันอยู่ไหนบ้าง ปึ๊บ อึ๊บไม่โดน ปึ๊บ โอ้ยนี่มันมันเล่นหนีอ่ะมันมันมันไม่สู้อ่ะมันไม่มันไม่ต้องการโล่อะ เราต้องการโล่ไง ปึ๊บโดนปะไม่รู้ อยู่ไหนวะ มันหายตัวได้เหรอ กูเบื่อพวกนี้จริงๆ ไม่ต้องช่วยพี่ก็ได้เพราะพี่จะลง stream แล้วพรุ่งนี้พี่มา stream แปดโมงครึ่งไหมครับในนี้โมอย่าลืมมาดูกันนะพี่ลง stream แล้ว bye bye ทุกคนรักนะจุ๊บๆ